สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้พาไปลง raid บอสเดี่ยวนะครับ คือ Material H เนี่ย เป็นห้องจำลองนะครับ เนื่องจากวันนี้ตั๋ว ใช้ตั๋วเนี่ยมันจะถึงได้แค่ระดับ 6 ครับ ระดับ 7 ต้องลงเป็นห้องจำลองเท่านั้น ในคลิปนี้จุดประสงค์ก็จะเอามาเก็บไว้นะครับ <coughs> เรียกว่าเป็นคอลเลกชัน ของช่องนะครับว่า เคยได้ตีบอสตัวนี้ไป แล้วก็ จะเป็น showcase นะครับของ Scarlet ตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็ทีมที่ใช้จะตามนี้เลยนะครับ ตัวที่บอสเนี่ยมันจะแพ้ทาง ธาตุลมนะครับ Scarlet ตัวใหม่ก็เป็นธาตุลมด้วยนะ ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ปล่อย auto ได้เลยนะครับ Scarlet ตัวใหม่ก็ชาร์จเร็ว แล้วก็ skill จะออกได้ไว เมื่อเข้า burst แล้ว skill หนึ่งเนี่ย จะเปิดใช้รัวๆเลย แต่ไอ้วงแดงนี่เรายังต้องเล็งเองอยู่เลย
なかなかやるな。もっと鋭く。すぐに。
ก็ที่จริงมันจะมี phase ที่ลูกน้องออกมาแล้ว phase เนี่ย phase นี้แหละที่มันจะมี barrier แล้วลูกน้องจะออกมา ก็ถ้าปาดเร็วพอนะครับ หรือถ้าใช้ตัวที่เข้าใจว่าเป็นตัวที่ชนะธาตุเนี่ย มันจะทะลุ barrier ของลูกน้องไปเลยนะครับ ซึ่ง แน่นอน เกมมันออกแบบ ตัวใหม่ Scarlet ตัวใหม่นี้มาให้เพื่อแก้ทางบอสตัวนี้โดยเฉพาะนั่นแหละ ที่ดูแล้วนะครับเพราะชนะธาตุแล้วก็ปาดได้ ทั้งแบบ ครับเมื่อ activate skill ก็จากการที่ ถ้าโจมตี โดนไอชาร์จเต็มได้ 9 ครั้งนะครับ ก็จะปาด skill หนึ่งออกนะ หรือถ้าเป็นเปิด burst ไว้นะครับใช้ burst skill ไว้ จะลดเหลือแค่ 3 ครั้งนะครับ ทำให้ปาดออก ก็ skill หนึ่งก็เปิดแล้วนะ ก็จะกลายเป็นเปิด skill ได้รัวๆเป็นอันจบแล้วนะครับ ก็กลายเป็น มี Scarlet ตัวนี้ก็กลายเป็นบอสที่ง่ายไปเลย
では早速一杯やりに行くとするかね。
damage กันนะ <coughs> ก็ ใกล้ๆกันเลยวะแต่สกาเลต ตัวแรกของผมเนี่ยจะเป็นOL ก็คือเกียร์ overload เนี่ยค่อนข้างจะแน่นกว่านะครับ option สูงกว่าแน่นอนนะครับ ของสกาเลตตัวใหม่ผมนี่ เกียร์ยังไม่ได้ปรับแต่งเลยครับแต่ก็ทำ damage ได้เท่านี้ ส่วนหนึ่งก็คือชนะทางบอสด้วยแหละนะ ก็แนะนำว่าใครที่ ยังไม่มีสกาเลตตัวใหม่นี้นะครับอย่างน้อยเปิดหาให้ได้สักตัวหรือการันตีเปิดไปเลย ผมว่าจะมีประโยชน์มากๆในการเล่นเกมนี้ให้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคน